วันนี้คุณผู้ชมหลายคนเก็บความพร้อมบวกในใจ
คอมเมนต์มาเลยค่ะบวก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 ค่ะ
อ่ะคอมเมนต์ได้ฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ต้องบอกเลยบอกว่า
ค่ะ
มันเป็นความรู้สึกของพี่น้องประชาชนโดยทั่วไป
อืม ค่ะ
ไม่ต้องเข้าข้างไม่ต้องรักรัฐบาลก็ได้ฮะ
อืม
สถานการณ์ไทยกัมพูชาเราก็ต้องยอมรับกัมพูชาเนี่ยมีการยั่วยุทุกวัน
อืม
แล้วก็มีการยื่นเรื่องต่อศาลโลกแล้วนะทั้งสามปราสาทแล้วก็รวมทั้งพื้นที่ช่องบก
ค่ะ
ปรากฏวันนี้ฮะมีคลิปเสียงผมเชื่อว่าท่านผู้ชมได้ฟังกันทั่วหน้าแล้วล่ะ
อืม
มันเป็นคลิปเสียงที่สมเด็จฮุนเซนคุยกับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรฮะ คลิปเสียงตอนแรกเนี่ยสมเด็จฮุนเซน มีปล่อยแค่สั้นๆ
ใช่
แต่ตอนหลังสมเด็จฮุนเซนบอกฮะ อยากฟังคลิปเต็มไหมถ้าไทยต้องการ
อืม อืม
ไม่นานฮะคลิปเต็มก็มาจริงๆฮะคุณผู้ชมฮะแต่วันนี้เราคงไม่สามารถทางโทรทัศน์คงไม่สามารถออกคลิปเต็มได้นะเราไปฟังคลิปเสียงบางช่วงบางตอนที่นายกรัฐมนตรีเธอก็ยอมรับฮะว่าเธอคุยกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาของกัมพูชาจริงฮะ
ไม่อยากให้ uncle ไปฟัง คนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา เพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคสองเนี่ยค่ะ เป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลย ซึ่งพอไปฟังนั้นเสร็จอ่ะก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ชอบใจหรือโกรธ เพราะจริงๆแล้วไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยค่ะ ทางนั้นน่ะเขาอยากจะดูเท่ เขาก็จะพูดอะไรออกมาที่มันที่มันไม่ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติค่ะ แต่ว่าจริงๆที่เราต้องการเนี่ยคือต้องการความสงบสุขให้เกิดขึ้นเหมือนตอนก่อนที่จะปะทะกันตรงชายแดนนะคะ
អាមេតបភូមិភាគហ្នឹងវានិយាយចង់ឲ្យលុយ។
จริงๆท่านสมเด็จฮุนเซนท่านก็พูดไทยชัดเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่คลิปนี้นี่เราตัดตรงไฮไลท์มาเลยฮะคำว่าแม่ทัพภาคที่สอง
ค่ะ อืม
คำว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามคำว่าอย่าไปฟัง
อืม
คุณผู้ชมฮะพอฟังแล้วก่อนหน้านี้ถ้าย้อนไปตั้งแต่เกิดเหตุการณ์จำได้ใช่ไหมนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเคยบอกตลอดกองทัพกับรัฐบาลเราทำงานร่วมกันเรามีความเข้าใจที่ตรงกัน
ค่ะ อืม
แม้ว่าที่ผ่านมามันจะมีข่าวอยู่เป็นระยะระยะเช่นกองทัพเคยเสนอให้ปิดด่านทั้งหมดแต่นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลไม่เห็นด้วยและคลิปเสียงที่คุณผู้ชมได้ฟังฮะผมเชื่อว่าบางท่านอาจจะได้ฟังคลิปเต็มแล้วด้วยซ้ำแต่วันนี้ในข่าวพร้อมบวกเราขอปล่อยเพียงช่วงนี้ที่เป็นช่วงไฮไลท์เลยระหว่างการคุยกับทางด้านของนายกรัฐมนตรีของไทยฮะแพทองธารชินวัตรกับสมเด็จฮุนเซนนะครับประธานวุฒิสภากัมพูชาและประธานองคมนตรีเนื้อหาบางส่วนนะครับนายกแพทองธารบอกว่าไม่อยากให้สมเด็จฮุนเซนเนี่ยไปฟังแม่ทัพภาคที่สองก็คือพลโทบุญสินพาดกลางเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา ขีดเส้นใต้ตรงนี้ฮะเพราะจะทำให้ท่านเนี่ยไม่พอใจหรือโกรธเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ความตั้งใจของรัฐบาลเพราะทางฝั่งนั้นอาจจะอยากดูจะเท่พูดอะไรไม่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ ขณะที่ฝั่งสมเด็จฮุนเซนก็บอกว่าอยากให้ประเทศไทยเนี่ยนะฮะเปิดด่านและฝั่งกัมพูชานะครับก็จะยกเลิกนะฮะการนำสินค้าไทยเข้าประเทศถ้ายังคงยืนหยัดในการที่จะ ปิดด่านแต่นี่ฮะเราเอาภาพมาเปิดให้ดูจำได้ใช่ไหมฮะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีเพิ่งไปลงพื้นที่มาฮะแล้วไปเจอกับพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยไปลงพื้นที่แต่คลิปเสียงที่ออกมาซึ่งเราก็พูดตรงๆฮะนายกแพทองธารพูดแล้วนะว่า ก็เป็นเสียงของดิฉันเองเนี่ยแหละ
ยอมรับยอมรับ
ยอมรับเลยเนี่ยนะครับอ่ะทีนี้ยังไงต่อครับคุณชานีครับผม
ค่ะ คราวนี้หลังจากที่คลิปเสียงดังกล่าวเนี่ยมีการเผยแพร่ออกไปค่ะสื่อต่างประเทศก็รายงานเลยค่ะว่าฮุนเซนเนี่ยระบุว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยเป็นการสนทนาทางโทรศัพท์กับนางสาวแพทองธารเมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาเป็นเวลาทั้งหมด สิบเจ็ด นาทีกับอีก หก วินาทีค่ะซึ่งจำเป็นจะต้องบันทึกเสียงการสนทนาเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดและการบิดเบือนข้อเท็จจริงอีกทั้งเพื่อความโปร่งใสและเพื่อเสถียรภาพภายในของกัมพูชาพร้อมกับยืนยันว่ามีการแบ่งปันการบันทึกเสียงสนทนากับนายกรัฐมนตรีไทยครั้งนี้ให้กับบุคคลอีกประมาณ แปดสิบ คนทั้งที่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลสมาชิกระดับสูงในพรรคประชาชนกัมพูชาและเจ้าหน้าที่ในกองทัพของกัมพูชาซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจมีบางคนไม่เห็นด้วยกับผู้นำไทยรวมทั้งไฟล์เสียงที่หลุดออกมามีความยาวประมาณ เก้า นาทีฮุนเซนบอกอีกว่าหากฝ่ายไทยต้องการคลิปเสียงทั้งหมดตนพร้อมเผยแพร่คลิปเต็มซึ่งจะมีความยาวทั้งหมด สิบเจ็ดจุดศูนย์หก นาทีค่ะ
ซึ่งจริงๆคลิปเต็มขนาดนี้ก็ได้มีการเผยแพร่แล้วเนี่ยนะครับขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะวันนี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรต้องมีการเปิดแถลงข่าวด่วนเลยนะฮะคุณผู้ชมหลังจากคลิปเสียงนี้ออกมาอย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นรายการเธอก็ยอมรับฮะว่าเป็นคลิปเสียงจริงที่ได้พูดคุยกับสมเด็จฮุนเซนเมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งทางด้านของนายกรัฐมนตรีเองบอกว่าได้ทราบข้อมูลจากคนที่เป็นล่ามทางกัมพูชาโดยเฉพาะสมเด็จฮุนเซนนั้นโกรธแม่ทัพภาคที่สองนะฮะซึ่งเธอเองก็บอกว่าเธอก็เข้าใจและชี้แจงว่าหลังจากเกิดการปะทะกันระหว่างไทยและกัมพูชาถือว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามกันก็มองว่าการที่แม่ทัพภาคที่สองพูดแบบนั้นเนี่ยขออย่าถือสาและพยายามทำความเข้าใจนายกรัฐมนตรีบอกว่าสิ่งที่เธอพูดไปที่คุณผู้ชมได้ฟังเมื่อสักครู่นี้
มาแล้ว ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมเก็บวิทยานไว้ในใจ ว่าท่านรู้สึกอย่างไรถ้าท่านเป็นพลโทบุญสินหรือถ้าท่านเป็นทหาร
อืม ค่ะ
หรือถ้าท่านเป็นประชาชนท่านฟังคลิปนี้แล้วยังไงนายกบอกว่า มันเป็นเทคนิคทางการพูด
อืม
เพื่อไม่ให้สมเด็จฮุนเซนโกรธไปมากกว่านี้และการสนทนาในครั้งนี้เป็นการสนทนาแบบส่วนตัว เคยคุยกับคุณผู้ชมในรายการนี้จำได้ไหมฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการอัดคลิปเสียงและคลิปเสียงนั้นถูกเผยแพร่ออกมาเราเคยคุยข่าวนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังนะฮะมันหมายความว่าอย่างไรนายกก็พูดถึงเรื่องของการที่คลิปเสียงเนี้ยมันถูกอัดออกมาแล้วมันเป็นการสนทนาส่วนตัวเธอบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรนำมาเปิดเผยถึงเทคนิคในการพูดคุยและการเจรจาต่อรองโดยนายกรัฐมนตรีเองก็ยืนยันครับบอกว่าเธอเนี่ยมีจุดมุ่งหมายครับที่จะรักษาไว้ซึ่งความสงบของบ้านเมืองและรักษาอธิปไตยเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชนจึงพูดคุยออกมาในลักษณะดังกล่าวซึ่งการพูดคุยส่วนตัวนั้นก็มีการเรียกลุงเรียกอากันเป็นปกติเพราะทุกคนในสังคมไทยรู้อยู่แล้วฮะว่าครอบครัวชินวัตรพูดไปอ้อมค้อมนะฮะกับครอบครัวของเศรษฐีฮุนเซนสนิทสนมกันอย่างที่เราเคยเล่าไงฮะวันที่คุณทักษิณกลับมาถึงประเทศไทยแล้วก็หลังจากนั้นได้กลับมาที่บ้านสมเด็จฮุนเซน
ค่ะ
เดินทางมาประเทศไทยฮะและจุดมุ่งหมายในการเดินทางมาคือมาเยี่ยมคุณทักษิณและยังมีภาพถ่ายร่วมกับคุณแพทองธารเลยเนี่ยฮะภาพนี้ฮะแล้วก็ถ่ายร่วมกับคุณอุ๊งอิ๊งเสียด้วยซ้ำเนี่ยนะครับทีนี้นายกก็ชี้แจงเพิ่มเติมถูกไหมคุณซานีฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านยังกล่าวด้วยนะคะว่าระหว่างที่พูดคุยกันเนี่ยทางกัมพูชาขอให้ไทยเนี่ยเปิดด่านซึ่งตัวนายกของเราเองเนี่ยก็รับปากแล้วก็ตกลงว่าจะมีการเปิดด่านเนี่ยพร้อมกันเพื่อแสดงจุดยืนถึงความสันติภาพแต่ทางกัมพูชาไม่ยอมก็เลยบอกว่าเอ้ยไทยยอมแล้วนะไม่ได้จะต่อสู้เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรแต่ตอนนี้นายกบอกนะคะชัดเจนแล้วค่ะว่าความต้องการของท่านจริงๆแล้วคือต้องการคะแนนนิยมในประเทศของท่านเองโดยไม่สนใจว่าจะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไรการที่ต้องการเป็นที่นิยมในประเทศของท่านเนี่ยท่านเคยบอกดิฉันว่าคะแนนนิยมเริ่มตกก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อยากจะเรียกพลังตรงนี้ซึ่งดิฉันก็หวังว่าท่านจะได้คะแนนนิยมเพิ่มค่ะไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
ท่านคุยกันนะคะใน ส่วนตัวนะคะแต่มีการอัดคลิปแล้วปล่อยออกมาแบบนี้ แน่นอนละว่าดิฉันไม่ได้ปล่อยนะคะ ก็ ก็ก็ตามนั้นค่ะแต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วค่ะว่าความต้องการของท่านจริงๆแล้วนะคะก็เป็นการ ต้องการ ความคะแนนนิยมในประเทศ นะคะของท่านเองนะคะ โดยไม่สนใจว่าจะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไรนะคะก็การที่ท่านต้องการจะ มี popularity ในประเทศของท่านนะคะเพราะท่านก็เคยบอกดิฉันนะคะว่าท่านท่านท่านนายกก็เคยบอกอยู่แล้วว่า popularity เริ่มตก
คราวนี้ผู้สื่อข่าวก็ต้องถามอีกค่ะเพราะเรื่องของความสนิทสนมระหว่างครอบครัวกับครอบครัวเนี่ยนะคะความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลฮุนกับตระกูลชินวัตรเนี่ยถือว่าจบลงแล้วใช่หรือไม่นายกรัฐมนตรีหัวเราะค่ะก่อนที่จะกล่าวตอบว่าไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรแต่ไม่ขอคุยส่วนตัวแล้วเพราะจะมีปัญหาเรื่องของความไว้ใจค่ะ
ครับ อืม อ่ะเดี๋ยวเราค่อยวิเคราะห์กันเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันครับไปที่กัมพูชาครับคุณผู้ชมครับทางด้านของนายฮุนมานีรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ประธานสหภาพสหพันธ์เยาวชนแห่งกัมพูชาครับแล้วก็เป็นลูกชายของเศรษฐฮุนเซนนะครับวันนี้ที่กัมพูชาฮะคุณผู้ชมมันเกิดเหตุการณ์ก็คือเนี่ยฮะฮุนมานีฮะรองนายกฮะมีการนำชาวกัมพูชาจำนวนมากเดินขบวนในกิจกรรมขบวนแห่งความสามัคคีกลางกรุงพนมเปญเพื่อแสดงพลังสนับสนุนรัฐบาลกัมพูชาและกองกำลังทหารที่ตรึงกำลังอยู่บริเวณชายแดนติดกับประเทศไทยท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยชาวกัมพูชาโอ้โหดูฮะภาพมุมสูงแน่นมากนะฮะชาวกัมพูชามาร่วมขบวนโบกธงชาติและถือภาพผู้นำนะครับทางเสด็จฮุนเซนแล้วก็ตัวของพลเอกฮุนมาเนตด้วยนะครับโดยการเดินขบวนในวันนี้ครับรองนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาในฮุนมานียืนยันว่านี่ไม่ใช่เป็นการแสดงพลังเพื่อข่มขู่แต่เป็นการรวมตัวกันเพื่อแสดงเจตจำนงแห่งความสามัคคีของชาวกัมพูชารวมทั้งแสดงออกถึงจิตวิญญาณแห่งการสนับสนุนและความเชื่อมั่นต่อผู้นำของชาติรวมถึงเหล่าทหารที่ปกป้องแผ่นดินด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ขออนุญาตไป ต่อกันถูกไหมฮะ
อืมค่ะเรื่องของการตัดการจ่ายไฟฟ้านะคะ
อ่าใช่ฮะ
กรณีที่กัมพูชาเนี่ยมีการตัดการจ่ายไฟฟ้าจากอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาโดยเขาเนี่ยเปลี่ยนไปใช้ไฟฟ้าจากฝั่งเวียดนามผู้สื่อข่าวก็เลยรายงานว่าบรรยากาศกลางคืนที่ผ่านมาในฝั่งปอยเปตเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยไปนะคือต้องบอกเลยว่าปอยเปตเนี่ยเป็นเมืองที่ไม่หลับไหลจริงๆคือไฟจะมีตลอดเลยผู้สื่อข่าวรายงานว่าอย่างนี้ค่ะคือบรรยากาศกลางคืนที่ผ่านมาในฝั่งปอยเปตเนี่ย
ครับ อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
กระแสไฟเขาถูกใช้จากเครื่องปั่นไฟไอ้เครื่องปั่นไฟที่ใช้แบบกระแสไฟส่งไปตามที่ต่างๆเนี่ยคือส่งเสียงดังทั้งเมืองค่ะ
อ่า อืม
รวมทั้งมีกระแสไฟเนี่ยตกในพื้นที่อยู่อาศัยแล้วก็คาสิโนทำให้ไฟฟ้าในพื้นที่นั้นเนี่ยดับไปประมาณ สองถึงสาม นาทีคราวนี้พอ สองถึงสาม นาทีปุ๊บมันติดขึ้นมาใหม่
อืม
พอติดขึ้นมาใหม่กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วพอเวลาผ่านไป สี่ถึงห้า นาทีดับอีกนะคะเป็นอย่างเงี้ยตลอดทั้งคืนเลยก็เลยสอบถามเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะพบว่ามีการใช้เครื่องปั่นไฟเวลานานขึ้นตั้งแต่ที่มีการตัดกระแสไฟฟ้าจากฝั่งประเทศไทยทั้งนี้ก็จะเห็นได้ว่าส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อยู่อาศัยและคาสิโนค่อนข้างมากค่ะ
คือจริงๆก็มีรายงานข่าวนะฮะว่าหลังจากที่เราเนี่ยมีการตัดไฟแล้วก็รวมทั้งมีการใช้มาตรการคือทบทวนนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมกองทัพบกเนี่ยเคยอธิบายแล้วว่าการปิดด่านจะมีสี่ขั้นขณะนี้เราอยู่ขั้นที่สองก็คือว่าเปิดปิดเป็นเวลาลดเวลาการเปิดปิด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้มีคำสั่งถูกไหมฮะทางด้านของกองทัพภาคที่สองเนี่ยนะมณฑลสุรานารีเนี่ยนะฮะประกาศเลยโดยเฉพาะด้านด่านสระแก้ว
อืม ค่ะ
คนไทยที่ข้ามไปทำงานอ่ะเล่นพนันอ่ะไม่ให้ไปนะตอนนี้คือสั่งเลยนะฮะคนงานไทยหรือแรงงานไทยที่ไปทำงานตามบ่อนคาสิโนต่างๆเนี่ยนะครับทีนี้คุณผู้ชมฮะ
อืมอืม ค่ะ
หลายคนคุณซานี้
อืม
อย่าว่าแต่ทหารที่ต้องทำงานตอนนี้ชาวบ้านที่เขาอยู่ตามแนวชายแดนบึ้มบั้มขึ้นมาไม่รู้ล่ะเสียงอะไรชาวบ้านก็ตกใจก่อนฮะอย่างวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดตราดฮะชาวบ้านตำบลชำรากที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดเขาบอกว่า
ค่ะ อืม
เมื่อคืนเนี้ย พวกเขาได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดฮะที่บริเวณเขาบรรทัดชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อช่วงเวลาห้าทุ่มถึงตีสองเนี่ยนะครับหลายคนก็เลยบอกว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นคือชาวบ้านอ่ะเราไม่สามารถจะไปบอกเขาหรอกครับว่ามันเป็นประทัดมันเป็นอะไรชาวบ้านได้ยินแล้วในภาวะแบบเนี้ยคนก็คิดว่าเอาแล้วใช่หรือเปล่านะเกิดเรื่องแล้วล่าสุดมีคำชี้แจงจากผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดนะครับท่านนาวาเอกพริศวงศ์เพ็ญศรีบอกว่ายอมรับว่าเมื่อคืนนี้มีการยิงปืนขึ้นฟ้าจริงนะสาเหตุมาจากการมีโดรนบินสำรวจหลายลำซึ่งไม่รู้ว่าเป็นโดรนของฝ่ายใดนะครับฝั่งที่ยิงโดรนทางด้านของนะฮะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดยืนยันว่าเป็นฝั่งกัมพูชาฮะเป็นฝั่งที่ยิงโดรนเนี่ยนะฮะและยิงมาจากฝั่งกัมพูชาไม่แน่ชัดว่าเป็นหน่วยไหนยิงนอกจากนี้ก็ขอความร่วมมือสื่อมวลชนด้วยนะครับว่างดถ่ายภาพในมุมบริเวณชายแดนที่เกี่ยวกับความมั่นคงเพื่อความปลอดภัยด้วยเพราะบางทีมันเป็นเรื่องของยุทธวิธีทางทหารด้วยนะอันนี้พวกเราสื่อเองจริงๆถ้าเป็นสื่อที่ทำโดยวิชาชีพเราเข้าใจตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่าในทุกวันนี้คุณจานี้คุณผู้ชม
ค่ะ อืม เกิดเรื่องแล้ว อืม อืม ใช่ค่ะ อืม
เราไม่ได้ว่าชาวบ้านนะแต่เทคโนโลยีอ่ะมันทำให้ทุกคนมีมือถือและสามารถบันทึกคลิปเหตุการณ์ได้นะครับผม
ค่ะ ถูกต้องค่ะแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของการเคลื่อนย้ายอาวุธแล้วก็กำลังพลนะคะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเนี่ยก็ยืนยันว่ามีการเคลื่อนย้ายอาวุธและกำลังพลเนี่ยเป็นเรื่องจริงแต่เป็นเรื่องปกติที่ต้องมีการเตรียมความพร้อมและก็ซ้อมการปฏิบัติงานตามปกติแต่ตามที่ชาวบ้านได้เห็นในพื้นที่นั่นแหละนะคะและให้สาเหตุด้วยถึงการเคลื่อนย้ายเนี่ยว่าเป็นการเตรียมความพร้อมของหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดจึงขอให้ประชาชนอย่าได้ตื่นตระหนกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรวมทั้งฝากถึงประชาชนด้วยเรื่องของโซเชียลนี่แหละคือถ้าเกิดว่าขอความคือเขาขอความร่วมมือดีกว่าขอความร่วมมือว่าถ้าเกิดคุณเห็นเนี่ยการเคลื่อนย้ายเนี่ยอย่าแบบอย่าถ่ายให้งดถ่ายเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรู้พิกัดค่ะแล้วก็ขอให้ประชาชนชาวตราดเนี่ยดำเนินกิจการตามปกติขอให้ไว้วางใจทหารในการรับมือที่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ
อ่า ครับ อืม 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 หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นหวังใจแบบนั้นนะฮะเพราะว่าแน่นอนฮะกองทัพก็ต้องทำหน้าที่และแน่นอนฮะคนที่ตอนนี้ผมเชื่อว่าคนไทยอยากจะรู้มากที่สุดเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่ถูกพาดพิงนะฮะพลโทบุญสินพาดกลางฮะแม่ทัพภาคที่สองครับคุณผู้ชมฮะนักข่าวก็สอบถามท่านแม่ทัพภาคที่สองนะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากมีคลิปเสียงปรากฏออกมาแม่ทัพภาคที่สองเปิดเผยว่าทางนายกรัฐมนตรีฮะแพทองธารชินวัตรก็ได้มีการโทรศัพท์มาปรับความเข้าใจแล้วนะครับพร้อมกับอธิบายเนื้อหาในการสนทนากับเศรษฐฮุนเซนเพื่อต้องการให้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเบาบางลงเป็นการพูดคุยกันหลังบ้านโดยแม่ทัพภาคที่สองได้บอกกับรัฐมนตรีว่าผมไม่มีอะไรครับผมเข้าใจทั้งนี้นายกรัฐมนตรีเองก็ได้กล่าวนะกับทางพลโทบุญสินว่าขอบคุณที่เข้าใจถือว่าคุยกันแล้วก็เข้าใจแล้วก็ไม่ติดใจอะไรตนทำเพื่อประเทศชาติเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของพี่น้องประชาชนแล้วก็พลโทบุญสินก็ยังบอกด้วยนะครับบอกว่าวันนี้กำลังเดินทางไปเยี่ยมผู้ใต้บังคับบัญชาที่รับบาดเจ็บจากภารกิจชายแดนก็ยืนยันนะว่าตนทำงานตามปกติไม่มีอะไรนะครับ
ค่ะ อืม อืม
อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปข่าวอีกเรื่องนึงเรื่องของปรับครม.คุณผู้ชมฮะวันนี้หลังจากที่มีคลิปเสียงออกมาถามใจคุณผู้ชม
อืม
รู้สึกยังไงกับรัฐบาล
เอาประชาชนถามเลย
อ่ะถามประชาชน
ท่านไม่เป็นอะไรจริงๆเหรอคะ
ถามแม่ทัพภาคที่สองก่อนใช่ไหมเอาเอาที่พลโทบุญสินก่อนนะ
อ่ะแต่พวกแต่แต่พวกเราเป็นค่ะ
อ่ะอย่างที่คุณชานีบอก
อืม
ท่านพลโทบุญสินท่านบอกท่านไม่เป็นอะไร
เข้าใจท่านบอกเข้าใจ
แต่ประชาชน
เป็นค่ะ
ถามท่านผู้ชมที่บ้านท่านรู้สึกยังไง
อืม
ถามท่านผู้ชมที่บ้านท่านรู้สึกยังไงกับสิ่งที่ถ้าท่านเป็นพลโทบุญสินท่านเป็นแม่ทัพท่านรู้สึกยังไงท่านฟังแล้วอะ
อืม อืม
กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้ คุณผู้ชมฮะประเด็นต่อมาก็คือรู้ไหมฮะว่าหลังจากที่มันเกิดเหตุวันนี้ ถามใจคุณผู้ชม หลายคนบอกว่ารัฐบาลนี้อยู่ไม่ได้แล้วและนี่เราพูดตรงตรงมากแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะถามว่าทำไมเราพูดประโยคนี้คุณผู้ชมรู้ไหมฮะตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตั้งแต่คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้าน
อืม ค่ะ
และวันนี้ฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคประชาชนออกมาพูดแล้วว่า ขณะรัฐบาลไม่มีความชอบธรรมแล้ว
อืม
ขณะนี้รัฐบาลจำเป็นต้องยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ อ่าเราต้องยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยนะฮะและตามที่พรรคฝ่ายค้านเขาก็มีการเสนอความเห็นนี้ขณะเดียวกันท่านพลโทบุญสินท่านบอกว่าท่านไม่เป็นอะไร ท่านถามใจทหารชั้นผู้น้อยทั้งหลายที่เขาอยู่ตามแนวชายแดนตอนนี้ที่เขาต้องปฏิบัติหน้าที่จริงๆผมรออีกท่านหนึ่งนะฮะปกติท่านจะโพสต์ เฟซบุ๊ก ท่านรอแม่ทัพภาคที่สอง
ค่ะ
บางทีท่านจะโพสต์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพที่ผ่านมากองทัพเขาก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊กอ่ะอย่างเช่นแฮชแท็กไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดหรือแม้แต่การที่ทหารโพสต์
อืม ค่ะ
เฟซบุ๊ก แล้วทหารบอกว่า เราจะปกป้องอธิปไตยนี้ เราจะทำหน้าที่นี้ของเราให้ดีที่สุด คุณผู้ชมถามใจทหารที่เขาเป็นชั้นผู้น้อยในขณะที่เรานอนเพลงพี่กอล์ฟ Fucking Hero คุณผู้ชมเคยได้ยินใช่ไหมฮะ ทหารน่ะ ในขณะที่เรานอนหลับในขณะที่เราสะดวกสบายกันน่ะแล้วทหารที่เขาอยู่ตามแนวชายแดนตอนนี้
อืม
แล้วเขาฟังในสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูดตรงนี้ เวลาพูดถึงแม่ทัพของเขา และเวลาที่ พูดไม่ออก
อืม
มันพูดไม่ออกอ่ะคุณผู้ชมแล้วนึกถึงมันไม่ใช่แค่ทหาร
อืม
ครอบครัวทหารทุกทุกทหารทุกคนมีครอบครัวคุณผู้ชม
ค่ะ
เขาต้องจากลูกจากเมียจากคนรักไปปกป้องชายแดนและทุกวันนี้คุณผู้ชมฮะอ่ะวันก่อนคุณซานิเล่าให้ผมฟังไปทำบุญที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
อืม ใช่ค่ะ
คุณซานิบอกว่าพี่ตุ๋ยรู้ไหม ในขณะที่เรานำเสนอข่าวอะ ทหารที่เขาต้องบาดเจ็บจากเหตุการณ์ชายแดนอะ ไม่เป็นข่าวเยอะมากนะ
ใช่ค่ะเยอะมากคุณผู้ชมตอนที่ไปเนี่ยคือเยอะเยอะจริงๆคือเราอยู่ในประเทศเราอยู่ในบ้านเมืองเราเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้ปลอดภัยแล้วสงบมากเลยแต่เราไม่รู้หรอกว่าชายแดนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือว่าเขาต้องต่อสู้กับอะไรบ้างจนเราได้ไปเห็นกับตานี่แหละคุณผู้ชมคือทุกหยาดเหงื่อทุกหยดเลือดจริงๆอันนี้ต้องอธิบายแบบนี้จริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้หลายๆคนประชาชนหลายๆคนบอกว่าได้ยินคลิปเสียงเจ็บปวดเหลือเกินกับคำที่ว่าฝั่งตรงข้าม อืม
เราเปิดรายการมาเรายังบอกเลยว่านายกเคยย้ำตลอดตลอดนะฮะว่าทหารกับกองทัพทำงานด้วยกัน
ค่ะ
ทหารกองทัพและรัฐบาลขออภัยกองทัพกับทหารเหมือนกันกองทัพกับรัฐบาลเราทำงานร่วมกันถามจริงๆวันนี้ประชาชนเขาเชื่อแบบนั้นไหม ท่านบอกว่ามันเป็นยุทธวิธีในการสื่อสาร มัน พูดไม่ออกฮะ
ค่ะ
มันพูดไม่ออกจริงๆเอาละฮะบางท่านที่ยังรักรัฐบาลก็ถามใจท่านละกันว่าในสถานการณ์นี้อ้าวคนเชียร์รัฐบาลคนรักรัฐบาลคนรักรัฐบาลพรรคเพื่อไทยถามใจท่าน
อืม
ท่านคิดว่าวันนี้รัฐบาลของท่านยังอยู่ได้ไหม
อืม
คุ้มเต็ม Max Mono Max แพ็กเกจใหม่ รวมที่สุดแห่งความมัน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน พิเศษลูกค้า เอ ไอ เอส เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน กดดอกจัน แปดเก้าเก้า แล้วโทรออก ครบทุกแมตช์ชัดทุกอุปกรณ์ กับพรีเมียร์ลีก Emirates เอฟ เอ Cup FIFA Club World Cup ไทยลีก สมัครวันนี้ถึง เก้า สิงหาคมนี้เท่านั้น Mono Max สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป